จังหวัดชุมพรขอเชิญชวนทุกภาคส่วนและประชาชนชาวชุมพรร่วมต้อนรับและชื่นชมความสำเร็จของนักกีฬาเหรียญทองเหรียญแรกของประเทศไทยในกีฬาโอลิมปิกริโอเกม 2016 โสภิตาธนสารหรือน้องแนนเลือดเนื้อเชื้อไขชาวชุมพรและสรัตซุมประดิษฐ์น้องบอมนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทย
เสาร์ที่ 20 สิงหาคม 2559 เวลา 10 นาฬิกา ณ ศาลหลักเมืองชุมพร ผู้ประสงค์มอบของเป็นกำลังใจ แจ้งความจำนงได้ที่ สำนักงานจังหวัดชุมพร 077511551 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
จังหวัดชุมพรขอเชิญชวนทุกภาคส่วนและประชาชนชาวชุมพรร่วมต้อนรับและชื่นชมความสำเร็จของนักกีฬาเหรียญทองเหรียญแรกของประเทศไทยในกีฬาโอลิมปิกริโอเกม 2016 โสภิตาธนสารหรือน้องแนนเลือดเนื้อเชื้อไขชาวชุมพรและสรัตซุมประดิษฐ์น้องบอมนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทย
เสาร์ที่ 20 สิงหาคม 2559 เวลา 10 นาฬิกา ณ ศาลหลักเมืองชุมพร ผู้ประสงค์มอบของเป็นกำลังใจ แจ้งความจำนงได้ที่ สำนักงานจังหวัดชุมพร 077511551 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
สวทชุมพร FM 100 MHz และชุมพร Channel ช่อง 147 IPM ร่วมถ่ายทอดสด